แฟนๆบ่นคิดถึงวอนให้กลับมารับงานในวงการบันเทิง อย่างบี้สุกฤษฎิ์ตอนนี้เปิดตัวเป็นพ่อค้านั่งร้อยมาลัย สวัสดีครับคุณผู้ชมก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม หยุดรับงานในวงการบันเทิงไปนานเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมสำหรับนักร้องหนุ่มและนักแสดงหนุ่มอย่างบี้สุกฤษฎิ์นั่นเอง หรือบี้เดอะสตาร์นั่นเองนะครับผมซึ่งได้พักวงการบันเทิงเพื่ออุทิศตนให้กับพระพุทธศาสนาจนแฟนๆบ่นคิดถึงสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มคนนี้ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็ได้โพสต์ภาพให้เห็นโมเมนต์ที่ตัวเองกำลังรับบทเป็นพ่อค้านั่งร้อยมาลัยดอกดาวเรืองขายด้วยความตั้งอกตั้งใจนั่นเองนะครับผมทำเอาบรรดาเหล่าแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ตื่นเต้นกันเป็นแถวๆพร้อมที่จะเข้าไปกดไลค์และคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยทีเดียว ซึ่งหวังว่าผลบุญจากการอุดหนุนพวงมาลัยนี้จนทำให้บี้ใจอ่อนหวนกลับมารับงานเพลงหรืองานละครก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชม พอจะทำให้แฟนคลับหรือบรรดา เอฟ ซี ต่างๆของหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์ได้หายคิดถึงกันเป็นตามๆ และล่าสุดบี้ก็ได้โพสต์ภาพดังกล่าวผ่าน ไอ จี ส่วนตัวพร้อมกับระบุข้อความว่ารับดาวเรืองสักพวงไหมจ๊ะ ซึ่งแฟนๆก็แน่นอนครับก็เข้ามาคอมเมนต์แห่ส่งกำลังใจและเหมาดอกดาวเรืองที่เจ้าตัวทั้งหมดยังไงก็ต้องขอให้หนุ่มบี้กลับมารับงานร้องเพลงหรืองานละครสักงานเถอะ ซึ่งทุกคนก็แทบจะคิดถึงไม่ไหวแล้ว ซึ่งบางคนถึงขั้นจะเหมาดอกดาวเรืองไปบนให้หนุ่มบี้ยอมใจอ่อนกลับมารับงานในวงการบันเทิงนั่นเองนะครับคุณผู้ชม เอาเป็นว่าใครอยากเห็นหนุ่มบี้กลับมาร้องเพลงหรือรับงานละครต่างๆ คงต้องรอทางด้านหนุ่มบี้ใจอ่อนกลับมารับงานนั่นเองนะครับคุณผู้ชม